วันนี้เรามาแบบจบๆอีกหนึ่งคันนะครับ ท่านใดนะฮะ ที่ แอร์รถตู้หัวจรวด บอกว่าทำแล้วไม่จบเย็นแป๊บเดียวนะครับ เย็นแป๊บเดียวแล้วก็ เสียแต่ตังกินแต่ตังนะครับ อันนี้ตู้ไมโครบัสนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ เราถอดทุกอย่างออกหมดเลยนะครับที่เกี่ยวกับแอร์นะครับสายทุกอย่างนะครับโละทิ้งเลย นะครับ คันนี้เดิมใส่มา2แผงนะครับแผงหน้าแล้วก็แผงหลังแผงหน้าเนี่ย น่าจะเป็น16 24นะครับ3ชั้น หนาประมาณเกือบ50มิลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแผงเดียวพออยู่แล้วเหลือๆนะครับเสร็จแล้วพัดลมพังนะครับ2ตัวนี้พัดลมเขาเสียนะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่ไอ้พัดลมหลังนะครับกับแผงหลังเราไม่ใช้แล้วเราตัดออกเลย แผงนะครับ เราจับจุ่มน้ำนะครับจุ่มน้ำเอาให้จบนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึม <coughs> และแผงตัวนี้เป็นแผงทองแดงนะครับ แผงโบราณนะครับอันนี้ แผงแบบ ต้องบอกว่าแผงนี้เป็นแผงปรมาจารย์นะครับ แผงดีมาก นะครับ Receiver Dryer ตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ pressure นะฮะเวลาน้ำมันไม่มีน้ำยาอยู่ในระบบก็คือมันจะตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์ไปเลยนะครับสายเปลี่ยนใหม่ทุกเส้น นะครับ ถ้าอยากจบต้องทำแบบนี้นะครับ ตู้แอร์นะครับ ลูกค้าสั่งเปลี่ยนนะครับใบนี้นะครับ อันนี้เป็นตู้ใหม่นะครับสายเราเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะสาย เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ตู้หน้า นะตอนแรกคิดว่าจะรั่ว ไม่นะครับ ตู้หน้านี่เราก็รื้อออกมาปุ๊บแล้วก็จุ่มน้ำ นะครับสายเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตู้แอร์เดิมนะครับ แผงคอยล์ร้อนอันนี้แผงที่2เราไม่ใช้แล้วนะฮะตัดทิ้งเลยนะครับ สายทุกเส้นเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ สาย นะอันนี้ receiver dryer นะครับของเขา นะครับมี limit switch ด้วยมี pressure switch มาด้วยนะครับ อันนี้เรา เปลี่ยนใหม่ นะครับ คอมเพรสเซอร์ตอนแรกกะว่าไม่เสียนะครับ ไม่รอดนะครับ สายนี้เราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เบ็ดเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ